มาเบิ่งเครื่องไอ้นั่นเด้อ เขาบดเห็นบ่ เครื่องบด เครื่องบด แม่โทษเด้อ โทษเด้อจ้า โทษนะคะ กำลังเลือกของเลย เอากระทะไปนั่นบ่ กระทะ เอากระทะไปสักลูกบ่ ฮะ กระทะ กระทะน่ะ
ไปทำไม
ไปทอดหยัง เดี๋ยวกระทะไปทอดนู่นทอดนี่ ไอ้ตัวนั้นบ่ได้เรื่องอะไร ตัวนั้นบ่ได้เรื่องเหรอ ตัวนั้นบ่ได้เรื่องเหรอ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ใช้
ไหนตัวไหน
ตัวเนี่ย เนี่ย ตัวขาวบ่ได้เรื่องเหรอ
มันมีการมันเนี่ย
เดี๋ยว
เอาพัดลมติดฝา เจ้าตัวไหนยาย
ว่าตัวขาวเนี่ยบ่ได้เรื่องเหรอ
อันนี้เป็นพัดลมติดฝานะ
เออ
แล้วแต่หัว
มันไหม้ดี
แต่หัวมันก็ลาดลงมา เอาดึงลงมา
โอ้ย ไอ้นี่มีเยอะละ
ขอตั้งออกไว้ให้หมด
เลือกพัดลม เออ
สองมือละเนี่ยคนเดียว
เออ ใบมันงา ใบมันไหม้แต่เนาะ ใบมีเยอะอยู่บ้านเยอะแยะได้ใบเนี่ย เต็มไปหมดเลยอะ เครื่องไอ้นั่นเขาว่าเครื่องไอ้ เครื่องที่หนีบอะ มันอยู่ตรงนู้นอะ เขาหนีบอยู่ เปิด เปิดอยู่น่ะ
ไม่มีไม่มี
ฮะ เว้ย มันดีหรือเปล่าไม่รู้ มันบ่ดี ดีเขาจะขายมาบ่ <laughs> มันก็สิเก็บความร้อนบ่อยู่นะ โอ้ย หม้อน้อย กุดกระเป็ด เนี่ยเขาหนีบ โอ้ เยอะแยะไปหมดเนาะ พัดลมอย่างของเขาวะ พัดลมทันสมัย ที่มาเอาตู้เย็นก็มาตรงนี้บ่
นู่นน่ะ เดินไปดู เดินอ้อมไปแล้วไปดูที่ตู้เย็นอะไรที่มันของอยู่เนี่ย
ตู้เย็น ตู้เย็นมันว่ะ โอเคเด้อ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน